ได้เลยใช่ไหมพี่
โอเคนะคะ มาแล้วนะคะ คุณลูกค้านะคะ เข้ามาแล้วนะคะ เช็คเสียงนะคะ ว่าชัดเจนหรือเปล่าเมื่อสักครู่นี้ผิดพลาดทางเทคนิคสักนิดนึงนะคะยังไงต้องกราบขออภัยด้วยนะคะ เข้ามาแล้วนะคะ เช็คเสียงก่อนนะคะ คุณลูกค้า เดี๋ยวรบกวนเช็คเสียงสักนิดนึงนะคะ ถ้าได้ยินไม่ได้ยินยังไง เมนเข้ามาได้เลยนะคะ สวัสดีค่ะ 77 ท่านนะคะ เข้ามาแล้วนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะคะ เป็นกำลังใจให้กันด้วย แล้วก็รบกวนคุณลูกค้าเช็คเสียงให้เดียหน่อยนะคะ ว่าได้ยินเสียงชัดเจนหรือเปล่านะคะ ได้ยินเสียงไหมเสียงชัดเจนดีค่ะโอเคค่ะ เดี๋ยวทำการเปิดเลยแล้วกันดีกว่านะคะ สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะอยู่กับเดียค่ะ ที่สหการประมูลสำนักงานใหญ่เหม่งจ่ายนะคะ พาชมรถที่เข้าร่วมประมูลในวันนี้นะคะ วันพฤหัสที่ 5 พฤศจิกายนนะ วันนี้นะคะก็มีประมูลทั้งรถยนต์และรถจักรยานยนต์และก็มีประมูลรถจักรยานยนต์ที่สาขาเชียงใหม่ด้วยประมูลร่วมกว่า 130 คันค่ะ รถยนต์ที่สาขาเหม่งจ่ายเนี่ยก็จะมีประมูลร่วม 350 คัน และรถจักรยานยนต์กว่า 240 คันเลยนะคะ ชัดเจนค่ะ สวัสดีค่ะ คุณทีปากร คุณวิสรุตโอเคครับ คุณสนนนท์ชัดเจนชัดเจนนะคะ โอเคนะคะ เข้ามาแล้วนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะคะ เป็นกำลังใจให้กันด้วย อยากชมรถรุ่นอะไรนะคะ พิมพ์เข้ามาได้เลยนะคะ เดี๋ยวพาไปชมก่อนในส่วนนี้นะคะเดียจะพามาชมรอบบิ๊กไบค์นะคะ ที่หลุดมาจากรอบก่อนๆนะคันนี้นะคะ Yamaha R1 ค่ะ คุณลูกค้าเป็นรถปี 19 ค่ะ ราคาเปิดอยู่ที่ 390,000 บาทนะคะขออนุญาตสตาร์ทให้ดูให้ฟังเครื่อง แบตอ่อนนะคะคันนี้นะอยากจะสตาร์ทให้ฟังเครื่องนะคะ แต่ว่าแบตอ่อนคันนี้นะ R1 นะสำหรับใครที่อยากหาตัวแรงนะคะ มีเลย R1 สีน้ำเงินสวยกริบกริบนะราคาตรงนี้อาจจะมีริ้วรอยนิดนึงนะคะ ตรงด้านหน้านะ ท่อไม่มีนะคะ ราคาเปิดอยู่ที่ 390,000 บาทบิ๊กไบค์ครับนี่ค่ะจะเป็นบิ๊กไบค์นะคะ ที่หลุดมาจากรอบก่อนๆนะ ก็มีอยู่หลายคันอยู่เหมือนกันนะคะ เดี๋ยวเดียพาชม อยากชมรถรุ่นอะไรนะคะ พิมพ์เข้ามาได้เลย มีวิบากไหมวิบากรอบนี้ยังไม่มีนะคะ คุณลูกค้านะ รอเป็นรอบหน้านะคะบิ๊กไบค์ก็จะมีเป็นวันอังคารที่10 พฤศจิกายนนะ กับวันเสาร์สุดท้ายของเดือนนะ มาต่อกันที่คันต่อไปเลยค่ะกับ CBR 500R นะ เป็นรถปี 16 ค่ะ ราคาเปิดอยู่ที่ 77,000 บาทนะ เลขไมล์วิ่งไปที่ 29,000 กว่าโล อ๋อ ยั่วยั่วนะจ๊ะ M slash มีไหมครับ มีค่ะ เวฟ125มีไหมครับ มีค่ะยามาฮ่าฟินสีแดงดำมีไหมสีแดงดำไม่แน่ใจแต่ว่าฟินมีนะคะ ขอสตาร์ท MAD 300หน่อย MAD เดี๋ยวดูให้นะคะ เดี๋ยวดูให้นะจ๊ะเรียวก้าสีเขียวครับ ได้เลยนะคะ เดี๋ยวเดียดูให้นะคะ X Max มีไหม X Max ยังไม่มีนะคะ รอเป็นรอบบิ๊กไบค์นะคะ PCX มีไหมคะ PCX มีอยู่แล้วนะคะ Z 900 มีไหม Z 900 Z 900 ไม่มีค่ะก็
900ยังไม่มี ขึ้นละมาละ
เสียงมายังคะ
มาแล้วใช่ไหม
คุณลูกค้าเสียงมาหรือยังคะ เสียงมาไม่มายังไงพิมพ์ให้เดียฟังหน่อยนะคะ โอเคเสียงมาหรือยังคะเสียงมาแล้วนะคะยังไงก็ต้องกราบขออภัยในเรื่องเสียงด้วยนะขัดข้องทางเทคนิคสักนิดนึงค่ะคุณลูกค้านะเสียงมาหรือยังเอ่ย เสียงมายังคะ มาแล้วเสียงมาแล้วนะคะโอเค เดี๋ยวเปิดให้ฟังเสียงเลยขอกราบขออภัยอีกครั้งนะคะ <laughs> ผิดพลาดทางเทคนิคนิดนึงนะคะ CF Moto มีไหม มีคันหน้าเดี๋ยวมาดูคันนี้ก่อนกับเบเนอรี่เมื่อสักครู่นี้มีคุณลูกค้าสอบถามมาเบเนอรี่ TNT 300 นะ
ไอ้เลยพี่ เปิดปล่อยไหลตลอดเลย ไม่ได้ตอบพี่ไม่ได้ตอบเลยไป
แล้วยอดขึ้นเร็วด้วยอ่ะแล้วก็หลุดไปแล้วอ่ะ
หลุดเนี่ยหลุดอีกแล้ว มายังพี่ เออมายังพี่ โอเคโอเค หลุดไว้ เออ
เป็นอะไร จะร้องไห้
เฮ้ยเลย
มายังคะ
ประมาณฮัลโหลพี่มาร์ค เสียงไม่มีเสียงเป็นอะไรเนี่ยวันนี้ แต่กราฟขึ้นนะกราฟแดงขึ้นอยู่นะพี่ ดึงแล้วเนี่ย ครับ
มาแล้วนะ
โอเค เป็นเบเนอรี่คันนึง
ไหนยังไม่ขึ้นเลยค่ะ
ขึ้นยัง
ขึ้นหรือยังเอ่ย
ได้ยัง
ขึ้นหรือยังคะยังไม่ขึ้น
ลองไล่ลองดู ขึ้นละ
ยังไม่ขึ้นค่ะ
จริงเหรอ เนี่ยขึ้นอยู่เลย
เป็นไลฟ์เก่าอ่ะ
นี่อยู่ตรงนี้เลย ขึ้นแล้ว
ขึ้นแล้วเหรอคะ
ขึ้นแล้ว
ดีแล้วมาแล้วโอเคนะคะมาต่อกันที่คันนี้เลยค่ะ CBR 650R นะคะเป็นรถปี 19 ค่ะราคาเปิดอยู่ที่ 190,000 บาทนะคันนี้นะสวยสดงดงามนะคะสีแดงแรงฤทธิ์มาเลยทีเดียวคุณลูกค้าเข้ามาแล้วนะคะเช็คเสียงและภาพนะคะว่าชัดเจนหรือเปล่า อ๋อเลขไมล์วิ่งไปแค่800กว่าโลเท่านั้น800กว่าโลค่ะ ไปแล้วค่ะโทรศัพท์ ขอดู KTM หน่อยได้นะคะอยู่ด้านหน้านะคะเดี๋ยวเดียพาไปชมเลย มา
นี่
Benelli TNT 300 นะ Benelli 300 นะเป็นรถปี 18 ค่ะราคาเปิดอยู่ที่ 35,000 บาทเลขไมล์วิ่งมีที่ 14,000 กว่าโล คันนี้นะคะน่าจะน้ำมันหมดนะคะคุณลูกค้าสภาพโดยรวมภายนอกนะคะหล่อกริบ ว่าชัดเจนหรือเปล่า ภาพเหมือนภาพขึ้นไหมภาพขึ้นไหมคะลูกค้าภาพขึ้นนะคะนี่ ภูมิใจนำเสนอนะเข้า คาวาซากินะคะ Z900 RS นะเป็นรถปี 19 ค่ะราคาเปิดอยู่ที่ 220,000 บาทนะคะหล่อๆนะคะกริบกริบเลยเลขไมล์วิ่งไปแค่ 10,000 กว่าโลนะ ขออนุญาตสตาร์ทให้ดู โอ้ยยั่วๆนะจ๊ะเสียงขาดขาดหายหายอีกแล้วครับ เสียงมาแล้วนะคะเสียง ต้องกราบขออภัยด้วยนะคะคุณลูกค้าวันนี้นะมีความผิดพลาดทางเทคนิคอย่างมากเลยนะคะเสียงคุณลูกค้าบอกว่าเสียง โอเคไหมมาที่ดูคาติมอนสเตอร์คันนี้นะคะเป็นรถปี 15 ค่ะราคาเปิดอยู่ที่ 190,000 บาทนะคะ เสียงโอเคไหมคุณลูกค้า เลขไมล์วิ่งไปที่ 4,000 กว่าโลเท่านั้นนะคะเสียงมามาหายหายค่ะ เสียงหายหายนะคะคุณลูกค้าบอก ยังไงดีเอ่ย เลขไมล์วิ่งไปที่ 4,700 กว่าโลนะคะคันนี้นะดูคาติมอนสเตอร์นะคะมาแล้วเสียงมาหรือยังคะ คิดว่าเป็นหวัดเดียวไม่ได้เป็นหวัดนะคะมีความผิดพลาดทางเทคนิคค่ะคุณลูกค้า ยังไงก็ต้องกราบขออภัยด้วยนะคะ มาที่คันต่อไปเลยนะคะกับ KTM นะคะคันนี้ RC 200 เป็นรถปี 17 ค่ะราคาเปิดอยู่ที่ 27,000 บาทนะเลขไมล์วิ่งไปที่ 34,000 ได้เลยนะคะอยากชมเสียงคันไหนนะคะพิมพ์เข้ามาได้เลยเดี๋ยวเดียจะพาไปชมอีกคันหนึ่งนะคะในส่วนของ R6 นะสวยสดงดงามสีดำนะคะมาเลยคันนี้นะคะ Yamaha R6 นะคะเป็นรถปี 19 ค่ะราคาเปิดอยู่ที่ 290,000 บาทนะเลขไมล์วิ่งไปที่ 9,000 กว่าโลนะคะตากล้องถ่ายได้ดีครับ โอ้ยยั่วๆนะเลขไมล์วิ่งไปที่ 9,000 กว่าโลเท่านั้นนะคะ ยั่วๆนะจ๊ะเวฟ125มีไหมมีค่ะ ในส่วนของรถเล็กธรรมดาก็มีแต่ว่าเดียกำลังพาชมบิ๊กไบค์อยู่นะคะ ตอนนี้นะเป็นรถหลุดจากรอบก่อนๆนะคะ นี่เลยค่ะ ซูซูกินะกาเดียส650นะ เป็นรถปี 17 ค่ะ ราคาเปิดอยู่ที่ 67,000 บาทนะอ้อมีความแบบ หลากหลายสไตล์ผสมกันนะ เลขไมล์วิ่งไปแค่ เลขไมล์วิ่งไปที่ ใหม่ ตามสไตล์นะคะกริปกริปนะ อันนี้นะคะแบตหมดค่ะคุณลูกค้านะ30,000 กว่าโล อยากได้ก็มาเข้าร่วมประมูลกับเราได้เลยนะคะ ที่สหการประมูลสำนักงานใหญ่เหม่งจ๋ายค่ะ
คนลูกค้าถาม CF Moto ป่ะ
CF Moto นะคะมีค่ะมีค่ะ เดี๋ยวไปดู CF Moto นะคะ ตัวนี้นะคะเป็นตัว 650 ค่ะ NK นะ เป็นรถปี 19 ค่ะ ราคาเปิดอยู่ที่ 67,000 บาท เลขไมล์วิ่งไปที่ 7,000 กว่าโลนะ คันนี้นะคะ แบตหรือเปล่า สตาร์ทติดนะคะ มีฟีลาโน่ไหมมีค่ะ เสียงมาหรือเปล่า ลูกค้าบอกเสียงหายอีกแล้ว ประมูล ไง เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะคะแทนไป โหลพี่มาร์ทไม่ได้ยินเสียงเลย ฮะ ปิดโอเคโอเค ปิดเลย
ติดแบบ
ได้ยินไหมคะเดี๋ยวดูก่อนนะคะแต่ว่าได้ยินเสียงไหม เสียงไม่มาเลยนะคะคุณลูกค้านะ เดี๋ยวเราชมสักสองคันก่อนถ้าเสียงไม่มายังไงมาแล้ว
มา
มาเป็นพักๆนะมาที่คันนี้เลย CB 150R นะเป็นรถปี 19 ค่ะราคาเปิดอยู่ที่ 30,000 บาทเลขไมล์วิ่งไปที่ 16,000 กว่าโลนะสภาพโดยรวมภายนอกนะคะไม่มีริ้วรอยที่ชนหรือว่าล้มมาเลยนะคะคุณลูกค้านะเข้ามาแล้วเช็คเสียงให้เดียหน่อยนะคะ <laughs> วันนี้เทคผิดพลาดทางเทคนิคอย่างมากเลยไงก็ต้องกราบขออภัยได้ด้วยนะคะไม่ได้ยินอะไรเลยครับ ปิดไลฟ์เลย
เป็นไรเลย
ค่ะยังไงนะคะวันนี้นะคะเดียก็ต้อง คอมเมนต์ไหนหรือว่ารถคันใดนะคะมาแล้วสรุปเสียงมาไหม Z650 มีไหมคะไม่มีนะคะรอบนี้นะ เสียงมาหรือยังเอ่ยนะคะเสียงมันมาขาดขาดหายหาย มาที่